ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ คนที่เงียบหายไปเขาจะกลับมาไหมนะคะ เราไปถามไพ่ชัดๆว่าจริงๆแล้ว คนที่เงียบห่างหายจากคุณไปเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะเขายังอยากที่จะกลับมามอบความรักความมั่นคง ไปกับคุณอยู่ไหมเนาะชัดๆเลยนะคะ ก่อนอื่นไปดู energy ของคุณกับเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้ก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงกันคะที่ผ่านมาหรือในตอนนี้ค่ะ Three of Wands การรอคอยอย่างมีความหวังหรือคนทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้นะคะ มุ่งมั่นในการรอคอยด้วยนะคะ Temperance การปรับจูนความรู้สึกตัวเอง ปรับอารมณ์ตัวเองให้ balance อยู่นะคะ Empress คุณเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วนะคะ คุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดแล้วเนาะ คุณสวยดูดี perfect นะคะ Nine of Pentacles คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง รักตัวเอง ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ Tower มีเรื่อง Tower ขึ้นมา พวกคุณมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือจบกันไปแล้วนะคะ The Lover กับคนรักคุณนั่นแหละนะคะ แต่ก็ยังมีความรักความพิศวาสคิดถึงกันอยู่นะคะ ธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นคะ Ten of Wands เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้คุณเหนื่อยหนักหน่วงมากๆจริงๆเลยนะคะ Eight of Pentacles จะมีโอกาสดีๆเข้ามามอบให้คุณอยู่นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ Eight of Cups คุณเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันทำให้คุณแบบต้องเดินหันหลังออกจากมา ออกมาจากความรักในครั้งนี้ หรือตัวเขานั่นแหละที่หันหลังจากคุณไปนะคะ Nine of Swords คุณเฝ้าคิดถึงแต่เรื่องราวของเขาอยู่เลยนะคะ เอาเขาออกจากความคิดไม่ได้เลย บางทีทำให้คุณนอนไม่หลับด้วย เครียดแต่เรื่องราวที่จบกันไป คิดมากคิดเยอะด้วยนะคะ Six of Swords แต่คุณก็พยายามที่จะเดินหน้าไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเนาะ Three of Swords เรื่องราวที่ Tower กันไปมันทำให้คุณหนักหน่วงจริงๆเลยนะคะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นแต่ทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำไป คุณเจ็บปวดทรมานมากๆเลย เสียใจจริงๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้นะคะ ธิดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ ไพ่กามาขึ้น เหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นโชคชะตาของเขาด้วยนะคะ มันมีเรื่องราวที่พวกคุณต้องชดใช้กันจริงๆเลยนะคะ มันเป็นวิบากกรรมนะคะ Wheel of Fortune เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เหมือนช่วงที่ผ่านมามีแต่เรื่องราวเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะ ธิดามองว่ามันใกล้ถึงเวลาโชคชะตาที่จะปลดปล่อยชีวิตของเขาแล้วนะคะ ต่อจากนี้ชีวิตของเขาจะดีขึ้น มันถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตจริงๆเลยนะคะ ไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ Two of Wands เหมือนเขารอคอยที่จะทำอะไรสักอย่างในชีวิต มุ่งมั่นตั้งใจนับวันเวลารอคอยอย่างมีความหวังเลยนะคะ Queen of Cups คนคนนี้เขารักคุณนั่นแหละนะคะ รักมากๆด้วย เขารอคอยที่จะได้มาพบมาเจอคุณอยู่นะ เขาจะเข้ามามอบความรักความมั่นคงให้กับคุณนะคะ Ten of Cups หรือพวกคุณเป็นครอบครัวกันแล้วเนาะ เขาจะกลับเข้ามาดูแลคุณ เขามั่นคงกับคุณอยู่เลยนะคะ Ten of Pentacles ธิดามองว่าเหมือนช่วงที่พวกคุณห่างกันไปหรือจบกันไป มีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน มันเป็นโชคชะตาของพวกคุณที่มันต้องเกิด แล้วพอถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต มันทำให้อยู่ดีๆ เขาอยากกลับเข้ามาให้ความสัมพันธ์กับคุณ กลับมารักคุณ ให้ความมั่นคงกับคุณด้วยนะคะ เหมือนต่อจากเนี้ยจะกลับมาคืนดีกันครั้งเนี้ยจะมีแต่ความสุขมากๆเลยนะคะ ให้ความสุขขึ้นคู่กันเลยเนาะ ขอให้ไพ่แนะนำ คนที่เงียบห่างหายไป เขาจะกลับมาหาคุณไหมคะ ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ The Chariot คือจะมีการกลับเข้ามาของคนที่ห่างกันไปหรือคนที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนก็ได้นะคะ เขากำลังจะกลับเข้ามานะคะ The Lover เขายังมีความรักความมั่นคงให้กับคุณอยู่เลยนะคะ พวกกัน พวกคุณรักกันมากๆ รักกันตั้งแต่แรกเจอ ตกหลุมรักพิศวาสกัน คิดถึงกันอยู่ตลอดเลยนะคะ คนคนนี้เขารักคุณมากๆเลยนะคะ The Tower มีเรื่องที่จบกันไป ห่างหายกันไปจริงๆนะคะ Page of Swords คนคนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่เลยนะคะ เขาอยากยังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่เลย คนคนนี้จะมีนิสัยบางครั้งก็จะเหมือนเด็กดื้อดึงเอาแต่ใจตัวเอง แต่ก็มีความความอ่อนโยนอยู่นะคะ Queen of Cups เขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะเข้ามาดูแล เอาอกเอาใจคุณ มามอบความรักให้กับคุณนะคะ Three of Wands คนคนนี้เขารอคอยจริงๆนะคะ หรือว่าพวกคุณอยู่ห่างไกลกัน รอคอยอย่างมุ่งมั่นตั้งใจด้วยนะคะ Four of Pentacles คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงหนักมากๆเลยนะคะ เขาห่วงแหนในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่เลยนะคะ เขายังไม่ปล่อยคุณนะ เขายังถือกอดคุณไว้อยู่เลยนะคะ King of Swords เขาอยากที่จะกลับมาเคลียร์ มา take action มาปรับความเข้าใจกับคุณอยู่นะคะ The Hierophant ก็จะกลับเข้ามาทำในสิ่งที่คู่ควรถูกต้องกับคุณนะคะ King of Wands เพราะคนคนนี้เขาอยากดูแลคุณ อยากเอาอกเอาใจคุณ อยากเข้ามาปกป้องคุณ เขารักคุณมากๆจริงๆนะคะ Empress เขารักคุณ คุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดจริงๆ คุณ คุณเป็นคนที่ใช่แล้วนะคะ คนคนนี้ คนที่มีอีโก้ อารมณ์ร้อน จริงๆ ลึกๆข้างในเขามีความอ่อนโยนอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงที่พวกคุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเงียบหายจากกันไป เขารู้ตัวแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาอยากรักอยากมั่นคง อยากมีครอบครัวแต่งงานไปกับคุณนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณแน่นอน เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุดแล้ว เขาไปเจอใครมาก็ไม่มีใครเหมือนคุณ มันเลยทำให้เขาแน่ใจชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วเนาะ ว่าเขาจะกลับมาหาคุณแน่นอน เขาจะกลับมาสิมาทำสิ่งที่ถูกต้องคู่ควรกับคุณ เพราะคุณคือ Empress ของเขานั่นแหละนะคะ คุณเป็นคนรักที่ดีที่สุด perfect คุณคือคนที่ใช่แล้วจริงๆเนาะ คนคนนี้ช่วงที่ห่างจากคุณไปหรือจบกันไปอ่ะเขาคิดถึงคุณเหลือเกินเขารู้ใจตัวเองเขาชัดเจนกับตัวเองมากๆด้วย ว่าไม่มีใครดีเท่าคุณอีกต่อไปไม่มีใครคู่ควรกับเขาเท่าคุณแล้วนะคะ คนที่คุณถามถึง คนที่เงียบห่างหายจากคุณไป ชัดๆเขาจะกลับมารักคุณแน่นอนจะกลับมามอบความมั่นคงให้กับคุณแน่นอนนะคะเพราะเขารักคุณมากๆเลยนะคะ ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณต่อจากนี้จะเป็นไปทิศทางไหนนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้จะเป็นไปทิศทางไหนนะคะขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำด้วยนะคะ ความเชื่อมั่นในรัก ถึงแม้ช่วงเวลาที่พวกคุณห่างจากกันไปพวกคุณก็ยังเชื่อมั่นในรักแท้ยังรอคอยที่จะกลับมามอบความรักความมั่นคงให้กันอยู่นะคะ Back to what your love การกลับมาของคนรักเก่า มันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันมาร่วมใช้ชีวิตไปด้วยกันอย่างมีความสุขสงบแล้วนะคะ Miracle and Blessing พรและปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณแล้วนะคะหรือมีคนใดคนหนึ่งไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามันใกล้จะถึงเวลาที่พวกคุณจะได้รับพรอันประเสริฐนั้นแล้วนะคะสิ่งที่คุณขอพรมามันจะเป็นจริงแล้วนะคะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ Healing พวกคุณจะได้กลับมารักษาเยียวยาจิตใจของกันและกันนะคะคนคนนี้เขาจะกลับมาดูแลปกป้องคุณเขาจะมาใส่ใจคุณเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ให้แนะนำให้คุณเมตตากับเขาหน่อยนะคะถึงแม้คนคนนี้เขาเคยทำร้ายจิตใจของเรามาก็ตามเนาะให้อภัยซึ่งกันและกันปรับความเข้าใจกันเพราะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ไปดูต่อนะคะ ได้ ขับเคลื่อนคนคนนี้เขาจะเดินทางมาพบมาเจอคุณจริงๆแล้วนะคะพวกคุณอยู่ห่างไกลกันเขาก็กำลังจะเดินทางมามอบความรักความมั่นคงให้คุณแล้วนะคะ คนคนนี้เขากำลังวางแผนคิดที่จะกลับมาง้อคุณอยู่นะคะ เขาวางแผนมาเป็นอย่างดีด้วย เพื่อที่จะกลับมามอบความรักให้คุณ จะเข้ามาดูแลปกป้องคุณนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่พวกคุณได้กลับมารักกันกลับมาคืนดีกัน ต่อจากนี้จะไม่มีอุปสรรคใดๆมาแยกจากพวกคุณไปได้อีกแล้วนะคะความรักของพวกคุณจะมีแต่ความสุขสมหวังแล้วนะคะ มันถึงเวลาของพวกคุณแล้วจริงๆนะคะ New Life ชีวิตใหม่กลับมาครั้งนี้เขาจะปรับเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง เป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้นด้วยนะคะ พวกคุณจะรักและเข้าใจกันและกันมากขึ้นด้วยเขาจะดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะเขารักคุณมากๆเลยนะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่ใช่เขาจะกลับมาง้อคุณมาขอโอกาสคุณ และพวกคุณก็จะได้ให้อภัยกันเสมอนั่นแหละนะคะ เพราะพวกคุณเป็นคู่กันเนาะ เมื่อถึงเวลาเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแล้วนะคะ คนคนนี้เขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขารักในตัวของคุณ รักที่คุณเป็นคุณนั่นแหละนะคะ คุณมีแรงดึงดูดมหาศาลต่อใจเขามากๆเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย ช่วงนี้ช่วงที่ห่างกันไปเนี่ย เขารักพิศวาสต่อคุณมากๆ เขาต้องการคุณเหลือเกินแล้วนะคะ คุณมีแรงดึงดูดต่อใจเขาจริงๆนะคะ Be yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ความเสียใจ ให้คุณกลับมาดูแลตัวเองอยู่กับตัวเอง หรือพวกคุณบล็อกกันอยู่ก็จะปลดบล็อกกันนะคะ มันถึงเวลาที่พวกคุณจะกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้ว จะได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน ต่อจากนี้ชีวิตคู่ของพวกคุณจะมีแต่ความสุขความมั่นคงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ